อันนี้คือความแตกต่างของสีขาวเซรามิกกับสีขาวมุกนะครับ รุ่นเดียวกัน สีขาวมุกกับสีขาวเซรามิกว่าต่างกันยังไง เผื่อบางคนยังตัดสินใจอยู่นะครับ มาดูสีกันใกล้ๆนะครับ นี่คือจอดในที่ร่มนะครับ ขาวมุกก็จะดูสว่างกว่า ส่วนใครที่ชอบสีขาวเซรามิกนั่นคือ จอดในที่เสียงแสงน้อย สีก็จะดูเข้มๆกว่า นะครับ